เรื่องย่อ Club Friday The Series 14 Love and Belief ตอนสัญญาณอันตราย on air ทุกวันอาทิตย์ เวลา 22:15 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ ความเชื่อในคำว่าสัญญาณอันตรายที่คนโบราณเคยเตือนเอาไว้ว่า แค่เสียงจิ้งจกร้องทักก็ยังมีผลต่อการก้าวเท้าเดินออกจากบ้าน แต่ในเรื่องของความรักหลายคนปล่อยให้สัญญาณอันตรายดัง จนแม้จะมีคำพูดของคนในปัจจุบันว่า บางครั้งแค่สงสัยก็ใช่แล้ว แต่ก็ยังเลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ จนสุดท้ายก็อาจจะต้องพบว่า ถ้าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองตั้งแต่ต้น ก็คงไม่ต้องพบกับความเจ็บปวดเสียใจเช่นนี้ แนนกับจอยสองแดนเซอร์ สาวสวยเพื่อนสนิท ที่มีวิธีคิด วิถีทางในชีวิต และความเชื่อในความรักที่ต่างกัน แนนเป็นคนจริงจังกับเรื่องของความรัก ดังนั้นเมื่อมีความรักทุกครั้ง แนนจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด และหวังว่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้าย เพื่อใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ส่วนจอยสาวเปรี้ยว ใช้ชีวิตเต็มที่ ชอบเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ และชอบมีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ซึ่งจอยก็มักจะเล่าให้แนนฟังอย่างสนุกสนาน และชวนแนนไปร่วมสนุกด้วยบ่อยๆ แต่แนนไม่เคยสนใจ แม้ว่าจะใช้ชีวิตกันไปคนละทางต่างกันอย่างสุดขั้วแต่ก็น่าแปลกที่ทั้งสองคนสามารถเป็นเพื่อนรักกันได้ แนนไม่เคยรู้สึกดีกับวิถีของจอย แต่ก็ไม่เคยก้าวก่าย และไม่เคยคิดว่านั่นเป็นสัญญาณอันตรายของการคบเพื่อน จนแนนได้พบกับนิวหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี ที่เข้ามาในชีวิตของแนนแบบไม่ทันตั้งตัว หลายอย่างทำให้แนนรู้สึกว่ามันมีความตั้งใจแปลกๆ แต่แนนก็เลือกที่จะมองข้าม ความสัมพันธ์จึงเดินหน้าไปได้ด้วยดี จนทั้งสองได้คบกัน แต่ในที่สุดความจริงอันเจ็บปวดจากการละเลย และไม่ใส่ใจต่อสัญญาณอันตรายก็เกิดขึ้น แนนพบว่าทั้งนิวและจอย ผู้ชายและเพื่อนที่แนนรัก มีความสัมพันธ์กันแบบที่แนนไม่คาดคิด ความเชื่อในความรักทั้งจากผู้ชายที่เป็นคนรักและเพื่อนรักทำให้แนนมองข้ามสัญญาณอันตรายทุกอย่าง แต่สัญญาณครั้งนี้อันตรายเกินกว่าที่เธอคาดคิด งานนี้เธอจะใช้สติหรือหัวใจต้องติดตามชม